28 29 30ใครไม่แอบโป้งเป็น ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนกัน โป้งโป้งนับตังโป้งน้องบิงโป้งน้องใบ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เปิดหน้ากากให้หน่อย
เฮ้ยตัวอะไรพี่
เปิดหน้ากากให้หน่อย
เปิดไม่ได้ยังหาไม่ครบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนกันน้องบิงมาแล้วนะ โป้งใครก่อนโป้งใครก่อน ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครอยู่หลังต้นไม้อ่ะ เฮ้ยเต็มเลย โอ้ย พี่เบสล้มไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยเป็นไงบ้างครับ โอ้ย ยืนไหวไหมครับ
ไหวครับ
Okay.
ต่อไปน้องไบร์ทเป็น
เปิ ด
ไบร์ทนับไบร์ทนับ
1 2 3 5 6 7 8 9 10 25 26 27 28 29 30
ใครไม่แอบโป้งแล้วนะ
ให้แม่ป้องมานะ
ไปดูกันดีกว่า อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเฮ้ยมีคนอยู่หลังต้นไม้เหรอ เจอเปล่า ไม่เจอ เอ๊อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะเอ๊ไบร์ทหาไม่เจอเหรอ อ้าวเจอยัง เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นเหรอ เฮ้ยไหนลองไปหาตรงต้นอื่นสิ แอบอยู่ไหนกันหมดอ่ะไปตรงนู้นเหรอ ดูซิดูซิอยู่ตรงไหน โอ้ตอนนี้พี่ๆอ่ะเขาไปแอบกันมิดหมดเลยอ่ะ เราหาไม่เจอเลยอ่ะไบร์ท เฮ้ยเอ๊ะพ่อแบงค์ได้ยินเสียงอยู่ตรงนู้นนะไบร์ทอยู่ตรงรถอ่ะ ไปดูสิอยู่ตรงรถอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นคนวิ่งอ่ะไบร์ทเห็นคนวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเลยไง เฮ้ยมีวิ่งมาแล้วแปะ
ไม่เป็น ไม่เป็น
หนู ถ้าหนูโดนแปะอ่ะหนูต้องเป็นอีกรอบนึงนะ ทำไมอ่ะ
ไม่เล่นแบบ
ไม่เล่นแปะอ้าวกติกาเวลาเขาเล่นโป้งแปะอ่ะถ้าหนูโป้งหาใครไม่เจอแล้วเขามาแปะโดนตัวหนูอ่ะหนูต้องเป็นอีกรอบนึง ไปนับใหม่เลย ไปนับใหม่เลย
เอาวิญญาณหายไปไหนอะ
หนูต้องรีบหาสิเพราะหนูเจอหนูไม่โป้งอ่ะหนูไม่โป้งพี่เขาอ่ะ หนูเจอนับตังค์แล้วทำไมหนูไม่โป้งอ่ะ
หาเจอแล้ว
นู่นไงมากันเต็มเลย <laughs> ไปแอบที่ไหนกัน หนูไปแอบไหนมา ไปนับใหม่ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใครไม่แอบป้องเองโอเคไหม ใครไม่แอบป้อง
ใครไม่แอบโป้งไป อยู่ตรงหลังต้นไม้นะไบร์ท หลังต้นไม้ตรงนู้นน่ะนี่ทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้
พ่อแบงค์อย่า หนูคิดเอง
หนูคิดเองหนูคิดเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไบร์ทต้องระวังโดนแปะด้วยนะ ระวังพี่ขับมาแปะด้วยนะโป้งดิโป้งโป้งดิ
ป้องไม่พอป้องไม่ป้องพี่แบงค์
โป้งโดนโป้งหมดแล้วไม่เป็นไรลูกเราโป้งแล้วไม่เป็นไรมีคนอีกมีคนอีกอยู่ตรงไหนพี่ริยัตอะระวังนะพี่ริยัตไวมากพี่ริยัตจะมาแปะหลังเราเฮ้ยระวังนะ
พี่แบงค์เป็นคนหา
บายบายนี่อยู่ตรงนี้เปล่า เร็วพี่ริยัตไวมาก เฮ้ยหาไม่เจออะ เฮ้ยพี่ริยัตหายไปแล้ว
หนูว่าเห็นฉัน
นี่บายบายป้องพี่ริยัตเออพี่ริยัตโดนป้องแล้ว
ทำไม
ป้องนับตังเลยป้องนับตัง ป้องนับตังแล้ว
ต่อไป
เหลือคนสุดท้ายพี่พอสอ่ะ พี่พอสโป้งยัง
ป้องพี่บอส
เดี๋ยวอาแบงค์จะเป็นคนนับมั่ง โอเคไหม
โอเค
ตาเนี้ย เราจะเอาจริงเลยนะเดี๋ยวอาแบงค์เป็นคนนับนะแล้วให้เด็กๆไปหาพร้อมยัง
พร้อม
ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ใครไม่แอบโป้งเป็น อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ไปทางไหน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อุ้ยเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนู้นน่ะ แต่ว่าตรงนู้นน่ะเป็นเด็กโตเราไปหาเด็กเล็กกันก่อนเด็กเล็กอยู่ตรงนี้
รู้ดี
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนกัน อยู่ตรงนี้เปล่า ไม่มีเหรอเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรตรงนั้นน่ะ โป้งโป้งนับตังโป้งน้องบิงโป้งน้องใบ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เปิดหน้ากากให้หน่อย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เปิดหน้ากากให้หน่อย
เปิดไม่ได้ยังหาไม่ครบ
เดี๋ยวพ่อแบงค์จะไปหา พี่เบสแล้วก็ พี่พอสแล้วก็
ดูที่นับตังมองใหญ่เลย
น้องนับตังน้องนับตัง
เฮ้ยนับตังไม่จับ
กลัวไหมคะ ไม่ต้องกลัวนี้พ่อแบงค์ใช่เห ไป
ป้าแบง
เรา เดี๋ยวเราไปหาคนที่เหลือกันดีกว่า
ไป
ไป
เฮ้ย
เยี่ย
น้องไบร์ทช่วยพ่อหาหน่อย
ไปทุกคนนะมา หนูอยากจะเมืองพ่อ เสียงพ่อเหรอเนี่ย ทำไมพ่อแต่ไม่ตอบ
นี่เห็นใครว่าเว็บอยู่ตรงนี้เนี่ยป้องพิทัศน์ เอานะครับ พอจะกลายเป็นคนซ่อนแอบนะครับเป็นคนตามหานับ1 ถึง 20
1 2 3 4 6 7 8 9 20
ใครไม่แอบโป้งเป็น ไปหาเลย ไปหาที่อยู่ตรงไหน
โอ้โห เหมือนพ่อจะได้ยินเสียงมันข้าจะได้ยินเสียงคน
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ตรงไหนครับ เฮ้ยตรงนู้นนะมีหรือเปล่าครับ มีเป้ามีเป้า
โป้
เฮ้ยป้องน้องบิง
โป้โป้
ป้องป้อง
โป้โป้
พี่พอดป้องต้องพูดชื่อด้วย เร็วมาแปะพี่พอดหน่อยริยาดเร็ว เฮ้ย <laughs> เกือบโดนแปะ ป้าฝนตกแล้ว เรารีบกลับบ้านกันดีกว่า
ที่ช่องวิ่งไป YouTube ขอลาไปก่อนเชิญกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้อยู่ช่องบิงไบค์ขอไปหลบฝนกันนะฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย